My
กราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้อยู่ใน ช่อง SKDD ช่องดีๆ ที่ไม่มีสาระนะครับ อ๋อวันนี้เราอยู่ในเกม Player Unknown Battleground หรือเรียกสั้นๆ PUBG แน่นอน มันมีโหมดใหม่เว้ย เป็นกิจกรรมเว้ย เป็นกิจกรรมแข่งรถมรณะ ตอนนี้อยู่แบบมัน <laughs> ผมมีแต่โหมดโซโล่ ไม่มีเพื่อน <laughs> เรามาดูกันเลยแต่ตัดไปตอนที่ เข้าไปเลยเพราะว่ามันรอห้องนาน ไม่สิไม่นานหรอก แต่รอเริ่มอะนาน เนี่ยเห็นไหมมันบอกว่าระยะโดยประมาณ13วิ แต่โคตรเข้าเร็วเว้ย แล้วรอดู แล้วรอดูนะ รอดู ว่ามันใช้เวลานานแค่ไหน เดี๋ยวดูตรงเนี้ย มันขึ้น30ทำไมอ่ะ มันขึ้น30อ่ะ แปลกๆนะเรา มี OBS กับอันนี้ ผมว่ามันแปลกๆทำไมมันขึ้นแค่29มันควรจะขึ้นเยอะกว่านี้ บาเกน่าเป็นไปได้ยังไงกัน ก็ไม่แหลกหรอก เข้ามา30 fps ก็ยังลื่นอยู่ จะมีหน่วงๆนิดๆ ก็ถ้าตอนนี้ผมไม่ได้อ่านมันก็ลื่นๆอยู่60 เฟรมเลยนะ ดูห้องดิ เมื่อกี้70 วิ 70 วิอะถ้าใครเห็นอะก่อนหน้านี้70 วิแบบ โอ้นั่นเป็นนาทีเลยนะ ตอนนี้มันเหลือแค่32 วิละ โหมดนี้จะเล่นได้แค่ F ไม่ใช่ F ดิ TPP อะ TPP นะครับ โหมดนี้เล่นได้แค่ TPP เพราะเนื่องจากมันเป็นโหมดแข่งรถ มันเป็นโหมดแข่งรถแล้วก็เอาปืนยิงกัน แต่ก่อนมันได้มีแบบ พวกเกมที่ว่ามันเอาพวกจักรยานบ้าง มอเตอร์ไซค์บ้าง รถยนต์บ้าง เช่นแบบ ซุปเปอร์พวกมาริโอคาร์อะไรประมาณนี้ใช่ไหม อะไรประมาณนั้นใช่ไหม ใช่ แต่ก่อนมันก็มีพวกมาริโอคาร์ที่มันแบบเก็บของแล้วมันก็จะแบบเอามานั่นแหละ โอเค ปรับเสียงแป๊บนึง เสียงดังเกิน โอเค อยู่ประมาณนี้แหละ นำไปใช้ย้อนกลับ ดำเนินการ โอเค ได้ละ ไป ยาวๆจ้า ไปเลย อุ้ย เป็นไง เอ้ย อย่าระเบิดนะ เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่16 ดูได้จากมุมซ้าย บน ตรงนี้ก็กล่องฟ้าเป็นการเก็บกระสุนกล่องแดง ผมไม่รู้มันเอาไปทำอะไร จะแหลกๆนิดๆนะ ไม่แหลกอะ ไม่ใช่นิดๆแหละ เยอะอยู่ ว้าว ผมว่าเขาไปไกลกันแล้วแน่เลยว่ะ เอ้ย วนกลับเลย ผมนี่วนกลับเลยอะ ไปต่อยาวๆจ้า นี่ การคลิกซ้ายจะเป็นการเล็ง <laughs> ไม่นะ เฟียงเงาะ มีการ มีได้ไงวะเฮ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น มันเกิดขึ้นเร็วมาก เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ผมยิงได้ไง มันเกิดขึ้นเร็วมาก เมื่อกี้เกิดขึ้นเร็วแบบโอ้ เดี๋ยวผมจะเก็บกระสุนตรงนี้แล้วกัน ได้ละ ได้มาอีก6นัด แล้วก็เติมให้มันเต็มไว้ก่อน ออมได้เชื่อว่าเราได้ยิง ตอนนั้นก็จะมีอีก3กล่อง ว้าว ว้าว นึกถึงมาริโอคาร์ที่ผมเล่นในเครื่อง DS เลย แค่ต่างกันที่ว่าอันนี้เป็นปืน ไม่ใช่ของ พวกหมึกไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่สายฟ้า แต่นี่คือปืน นั่นแหละ เก็บกระสุนได้โคตรเยอะเลย ผมว่ามันต้องเป็นเนี่ยมีคนเข้าเส้นชัยไปแล้วแน่เลย ผมว่านะ เฮ้ย อีก 50 กว่าวิอะ แย่แล้ว ผมไปไม่ทันแน่เลยว่ะ ถ้าผมไม่ทันเนี่ยคนด้านหน้าก็ต้องไม่ทัน ผมไม่ยอมไม่ทันคนเดียว คนด้านหน้าก็ต้องไม่ทัน ดิฟโชว์ ทำแบบเนี้ยแหละ ทำให้ไม่ทัน ไอ้โง่ รู้สึกขึ้นด่า รู้สึกโง่มาก อีก28วิไม่นะ ตายกันนะ แบกกันนะ อะไรกัน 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 อะไรกันน่ะ เบอร์กันน่ะ ฉันต้องทันนะ เป็นไปไม่ได้หรอกที่ฉันจะไม่ทัน ฮัลโหล ผมมีทางลัดในการเข้าเส้นชัยเพื่อให้คนยิง อ้าไอ้หน้าตูดอ่ะ เดี๋ยวหน้านานอยู่แล้ว ไม่ทัน ว้าว ถ้างั้นก็ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ มารีวิวโหมดใหม่เฉยๆ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กี่ไลค์แล้วแต่คุณเลย เต็มใจกด แค่ใช้เวลา 2-3 วิเอง กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วย จะเป็น สิ่งที่ดีมากๆ ขอบคุณครับ
If you know that you mean Tokyo, if you see it, then you Then you know you have to go. If you know, if you see it, then you know you have to go.